เมาทรงค่ะเมาทรงปอเมพี่น้องเขากูก็กูก้อนค่ะ รายงานโต เขาปู่ Suriya Monglee อยู่เกียงใหม่ค่ะแต่มาอ่าน เปตังกาลา ปุนตะก้นเกิดวันพุธนะคะเนาะ เขาไล่อ่านกาวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร เย้ากะเย้ากะ ก้อยกะกึดแทงพี่น้องเจอเกิดวันพุธวันพัดวันศุกร์วันเสาร์วันราหู ไปเลยอ่านได้มีคนโทรมาต้องถามว่าอ่านปันคาแลแค่ยินหน่อยาวะ อ่านเนคาแลในหลายก็หลายสาย จอมหนังปอเมพี่น้องย้อนมา อ่าพอมาด้วยเปต่างกาลาวันเกิดในมันเป็นวันเกิดหลายหลายหลายก้อยมันแต่ห่อไหลปุนตาก้นเกิด วันพุธ ก้อยกาก้นเกิดวันพุธไว้เหนือซ้ำเป็นจ้างนะก้นเกิดไว้เหนือซ้ำเป็นจ้าง ก้นเกิดไว้วัน ซ้ำเป็น ลาหูนะครับนะ เพราะฉะนั้นในวันพุธแต่มีอยู่สองตอน เขาเตอ่านก้นเกิดวันพุธกลางในเจ้ากัน ในข้าวยามเกิดอันเปตังกาลาเสีย ไต้เฮา อันเสียไต้เฮาเขาเจ้าเฮ็ดไว้ในผืนเปผืนจามมีมานั่น ป้อเผอเกิด วายวันกลางวันจำตกไงเป็นก้นใจอ่อนใจอ่อน เพราะฉะนั้นค่ะ ป้อเผอเกิดกลางคืนเป็นก้นแลดเซลฮัดหันนะครับ ป้อเผอเกิดกลางวันเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเป็นยามขุนนะครับ ป้อเผอเกิดนาเมืองแรง อ่าตั้งแต่บ่ายโมง นะบ่ายโมงขึ้นเมื่อถึง สี่โมงอันนี้เป็นยาม คนคนลักคนแลด เย้าก็ป้อเผอเกิดสี่โมงเมื่อถึง หกโมงเป็นยามพระเป็นเจ้า นะครับเนาะ พอเกิดกลางคืนสว่าเป็นยามผีนะครับเนื้อก็ยามเกิด อาขิงเกิดอ่ำเหมือนกันแหละ บางตีก็เตแมนบางตีก็เตอ่ำแมนก็เพื่อว่าข้าวยามเกิดอ่ำจือข้าวยามเดียวกันค่ะเนาะ พอไม่เป็นห้องเขาค่ะกำในจามถ่อมด้วยก้นเกิดวันพุธค่ะ ก้นอันเกิดวันพุธ เป็นสีเขียวนะครับก้นเกิดวันพุธสีเขียว ปอเตเสือซื่อก็เสือซื่อสีเขียว ปอเตเสือมอนโหก็มอนโหสีเขียว พาปูตีนอนก็สีเขียว กูเมลให้เขียวไว้บ่เป็นหมอกก็เขียวไว้จังไหนครับเป็นวันเกิดคนวันพุธครับปุนตาคนวันพุธเป็นสีเขียว คนวันพุธเป็นธาตุน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮา ผู้ใดพาเกิดวันพุธเป็นธาตุน้ำค่ะ เฮาอยู่จำน้ำพออยู่จำน้ำ ก็เป็นธาตุน้ำนะเหตุการณ์ธาตุน้ำอยู่จำน้ำ คนเกิดวันพุธเป็นธาตุน้ำ ซ้ำแม่นจอมคนเกิดวันจันทร์ นะแม่นกันตั้งคนเกิดวันจันทร์ แม่นกันตั้งคนเกิดวันเสาร์ แม่นกันตั้งคนเกิดวันศุกร์นะครับเนาะ แต่ก็คนวันพุธได้มีอยู่วันจันทร์ก็หลี วันศุกร์ก็หลีวันเสาร์ก็หลีนะครับนั่นได้เป็น วันแม่นกันตั้งคนนั้นเกิดวันพุธนะครับอ๋อ พอแม่พี่น้องเขาสั่งพาผู้เราเกิดวันพุธในเนาะ อายุหนึ่งขวบ ถึงสิบเจ็ด จางเป็นคน งานเล็ด งานลีปอเมหักปีน้องหัก มอปิญญา เป็นคนพิเศษนะเนาะอายุหนึ่งขวบถึงสิบเจ็ดเนี่ยกำนำเป็นคนพิเศษ เปิ้นสอนสังก็เจ้าหู้เจ้าหมอเจ้าตองคนหลงก็หักปอเมก็หัก ใกล้ไรเห็นปิญญา ง่ายง่ายลีลีขึ้นถึงจันสูงก็เปิดมีคนหักมีคนใจแถมในเมื่อก็เล็ก อายุหนึ่งขวบถึงสิบเจ็ด อายุสิบแปดถึงเศร้าเจ็ด ก็เลยว่าเป็นข้าวย่ำอยู่จะตาขึ้น นะคนเกิดวันพุธอยู่จะตาขึ้น อยู่จะตาลีอายุหนึ่งขวบถึงเศร้าเศร้าเจ็ดกันเนาะ อายุหนึ่งขวบถึงเศร้าเจ็ดเลยว่าเป็นคนอยู่ลีกามลี จอดจอดใจซื้อใจเต้ๆค่ะ ก้อยกะอยู่จะตาเตตกอายุเศร้าแปด ต่อถึงห้าสิบแปดกันเนาะ เกี่ยวจะตัดสุกสักในอายุเศร้าแปด ถึงห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธเขา เลยว่า มือพองกลางกลางก้นเนี่ย เลยมีตั้งคัดเจอเกียวซาคัดเจอเสยแห้งมีสติวิริยะ เป็นก้นใกล้นะเป็นก้นใกล้ ก็เปื้อแห้งไรใกล้เกี่ยวเขาตกเพราะเกี่ยวตกคนเฮามันคัดเจอหนังฮือเตเหมือนเปิ้นหนังฮือเตมักมีเหมือนเปิ้นหนังฮือเตอยู่ดีกินหวานหนังฮือหน้าการเตลีหนังฮือตั้งหักเตลีหนังฮือลูกล่างเตลี คัดเจอเกียวจ้าคัดเจอเสยแห้งเมื่ออายุเศร้าแปดถึงห้าสิบแปดนี่เลยว่าเฮ้อนะ เลยว่าเป็นพ้องเฮ้อมันนะครับก้อยกาเฮ้อก็ แมนพองมีเอ็นมีแห้งแก่นแข็งแห้งเต็ม ตัวคิงแก่นแข็งแห้งใหญ่ นะแม่นพ้องตึกแห้งนะครับอายุยี่สิบแปดถึงห้าสิบแปดเนี่ยเจียวตกก้อยกะเฮามีแห้งแห้งโตแห้งเจอ เฮาเตรียมทนเนาะ มีสติวิริยะมีตั้งคัดใจอยู่กะ กำในพออาสัก ห้าสิบเก้า เมื่อกะตั้งนา เตไลเป็นสัตเทนะครับเนาะเตไลเป็นสัตเท อายุห้าสิบเก้ากว่าตั้งนา อ่ามาไกลลัดว่าคนเกิดวันพุธเป็นสีเขียวนะครับนะคนเกิดวันพุธสีเขียว อายุหนึ่งขวบถึงสิบเจ็ดเขียววันพุธอายุยี่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด อายุสิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดเป็นจุวันเสาร์เข้ามาเป็นวันทอง ในวันดีถึงยี่สิบแปดอายุยี่สิบแปดถึงห้าสิบแปดเลยว่ามีลองเฮ่อ หลายลองหลายตั้งมีตั้งขัดใจ ป่นกับอะไรง่ายง่ายดีๆ ใครกะในไว้สติวิริยะในข่าวตั้งอายุยี่สิบแปดถึงห้าสิบแปด เลยขัดใจเลยวิริยะ พอป่นห้าสิบเก้ากว่าเลยว่าเป็นสัตเทกว่าตั้งนาติดๆค่ะเนาะเกี่ยวเมื่อเท่าค่ะ คนวันพุธเป็นคนใจดีค่ะเป็นคนใจอ่อนๆเป็นคนหมอหักเผยหักเตะ หักเผยก็หักเตะเตะเป็นคนใจซื่อใจโยเป็นคนหักปอหักแม่เป็นคนหยุ่มเปิ้นง่าย เป็นคนอ่ำมีใจกด นะลองใจกด ลองใจกด อ่ำมีค่ะคนวันพุธในค่ะนะใจซื่อใจโยใจดีใจดีใจงามนะคะเนาะ นะคนวันพุธหลีหักเตะๆค่ะเนาะ ในกับคนเกิดวันพุธก็กะ สั่งว่าผู้เราพอเกิดวันพุธเมื่อพ้องอายุยี่สิบแปดถึงห้าสิบแปดเป็นข้าวยามเหตุการณ์มากมี แมนพ้องตึกแห้งตึก กะอะไรไปฮอตเกี่ยวซ้ำแห้งในเพราะเขา เฮ็ดให้กามดีกุศลดี นะเพราะเขาเฮ็ดให้กามดีกุศลดี ชูเจ้าโลเฮ็ดพระตองค่ะนะโลเฮ็ดพระตอง อ่าพระตองใน โลได้เฮ็ด จังไป ขึ้นใหญ่มาสูงค่ะเฮ็ดพระตองนะอย่าไปเฮ็ดพระดินนะพระดินเนี่ยอำแมนทั้งวันพุธค่ะเนาะอะไรเฮ็ดพระตองนะ เพราะว่าเฮ็ดเป็นได้ในก็ก็ซื้อพระตอง แล้วก็มาจางเปิ้นเต็มจื้อเฮา เสือที่ฐานมันนั่นนะเต็มหาที่ฐานมัน ที่ตั้งนางแต่ปลังเฮ็ดนั้นเฮ็ดโกไก่ก็ อ่าคนวันพุธ หลู่พระ สั่งว่าคาหลู่เตรียมจอมหนังวันเกิดเท่าหน่อยหนึ่ง เพราะว่าคาหลู่คาต้านให้เตรียมวันเกิดเท่าก็มีอยู่สิบเจ็ดเจ้าขนาดสิบเจ็ดเจ้า พระสิบเจ็ดเจ้าเป็นพระตอง ตั้งสูงมัน นะตั้งสูงมัน เฮามันเลยคืบไปค่ะมีหนึ่งคืบไปนะ มีหนึ่งคืบไป พอเป็นคนวันพุธใน พลาอันตั้งสูงมันมีหกนิ้ว ก็เลยนะตัวหกมาถอก แปดนิ้ว นี่ก็เป็น คนเกิด วันพุธไว้วัน แห้งเขามีตัวแปด สังว่าเกิดไว้วันก็ตัวแปดก็เลยแปดนิ้วก็เลยนะ นี่เป็นคนเกิดวันพุธคนตาใจตื้อในภาวะจัดปานคนเฮา อ่าพอเป็นถงเงินถงป้าเป็นแสงเจ้านี่ก็เป็นสีเขียวค่ะเนาะเป็นสีเขียวค่ะ คนเกิดวันพุธเป็นสีเขียว แล้วก็ ลูกล่างปันโจค่ะมีลูกล่างนำน้ำนะ มีลูกเต็มวาน มีหลานเต็มเมืองเจ้าใหญ่เคอหลงนะ เพราะว่าคนวันพุธ โลโลใกล้ดู กล้วยค่ะเนาะกล้วยในอันแคมๆมันน่ะโลใกล้ดูใกล้ตันชื่อกล้วยหลูพระเป็นเจ้านะชื่อกล้วยหลูเหมือนเจ้าเขานะใกล้หลูใกล้ตันกล้วย ผูกกล้วยหลูกล้วยก้าขายกล้วย นะเจ้าไหนมันเป็นอันทอกคนวันพุธนะ <coughs> ในคนวันพุธ เป็นก้นอัน ถัดคำ ตั้งถัดน้ำอยู่จำกันได้ครับเพราะฉะนั้นพอเผอเกิดไว้วันก็เป็นถัดคำพอเผอเกิดไว้เหนือก็เป็นถัดน้ำและว่าคนเกิดวันพุธเป็นอันดีฮักเตะๆสั่งเป็นคนใจ เป็นคนหลง ก็เป็นคนหลงซื่อๆโยโย่อ่ำอ่ำมอเป้กินก้นวันก้นเมือง อ่าเพราะเป็นคนใจเพราะเป็นคนจริงก็ตั้งหักดี ลองไผ่ตั้งหักในแคมเตะๆนะนำใจคนวันพุธอาจ้างคนวันพุธ เป็นอันดีฮักเตะๆนะเพราะว่าคนวันพุธ โตแตนเขาเป็นจ้างจ้างใน ตัวใหญ่ก็คือเขาก็หมอถ่อมความเจ้านายมันถ่อมความก้นเจ้ามัน จ้างในว่าหูใหญ่ นะว่าหูใหญ่ ปองว่า สติมีสติกันเนาะมีสติ นะ พอแทงตีเมืองหนึ่งใน ตีเมืองตีเมืองเมืองหนึ่งเดี๋ยวหันเจ้าคือเจ้าคือเขาขาหันมาเนี่ยเขาว่าวันพุธ มีสติเออมีสติเป็นจังเฮือเนี่ยมันเต่าในเขาว่าเขาว่า ก้อยก้อยเฮ็ดก้อยก้อยลัดก้อยก้อยว่น ว่นชังก็ว่นลอยลอยก้อยกับบ่เฮ็ดก็เฮ็ดเตะๆ พออะไรยุ่มก็ยุ่มเปิ้นเตะๆว่าว่าก้อยกะ มังปอกพอเป็นก้นอัน <coughs> เกิดเฮไรยุ่มพิษกว่าในก็จึงก็ เกขึ้นหยับเหมือนกันเพราะอะไรยุ่มพิษยุ่มเปิงก็ก้อยกะพอยุ่มเป็นตั้งดองดีเนี่ยก็เป็นก้นอันยุ่มเตยุ่มบ้าค่ะก้นเกิดวันพุธเป็นก้นใจดีใจซื่อใจโย เป็นก้น ไว้ใจไรนะตั้มใจไรค่ะคนเกิดวันพุธ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องเขาพอเกิดวันพุธ <coughs> ก็ต้องครับแล้วก็พระก็เป็นพระตองค่ะเนาะพระตอง ให้โกไก่พระตอง อย่าไปเอาพระลินโกไก่ ก็ ขึ้นใหญ่มาสูงแล้วค่ะนะ พระอันแม่นนามจูเจ้าได้พระเงินพระตองไปคนวันพุธนะ เป็น ปังเอ่อพังหางซ้ำจังหือเนี่ย พระเป็นเจ้า อันที่มีสปิดจอมนะมีสปิดจอมพอเกิดกลางเนอ พอเกิดไว้วันซ้ำพระเป็นเจ้าอันนั่งให้แหละ มีลิงมาไว้อันมี จ้างมาไว้นะในปรากฏคนเกิดไว้วันค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นคนเกิดวันพุธ สังว่าพอเกิดวันพุธก็ ใน อายุหนึ่งขวบถึงเช้าเจ็ดเกี่ยวดีอายุเช้าแปดถึงห้าสิบแปด แม่นพ้องเกี่ยวสุขสัก นะเช้าแปดถึงห้าสิบแปด เลยใกล้ไว้พระนำนำ ใกล้ไว้พระยาก็ก่อตั้งเหลอ ไปตั้งเหลออำนันเฮ็ดสังให้มีสติวิริยะ พอห้าสิบเก้าเกี่ยวเข้ากันในวันศุกร์นะวันศุกร์ตั้งวันพุธเป็นวันถอกกันลีต่อโจค่ะช้ำสาต่อโจค่ะ กำในเอาแต่สิบกว่าทางวันพัดค่ะเนาะเมื่อเดี๋ยวนี้ก็วันพุธก็ ยินดียินจมค่ะคนเกิดวันพุธก็ย้อนสู้ให้ขึ้นใหญ่มาสูง อ่ามักมีหลีเป็นก็เย็นช้ำสะ ปุนตาก้นวันพุธ อ่าป้ออันเฮ็ดเฮ็ดขายลิกจังได๋ก็เต็มลิกเฮ็ดขายลิกจังได๋นะ ขายดีเต๊ๆค่ะเป็นนามค่ะเป็นแม่นอันแม่นนามคนวันพุธค่ะ ค่ะมาสูงค่ะย้อนสู้ให้อยู่ดีมีเงินห่างดีกึกปืนกูก็กูก้นค่ะมาสูงค่ะ